มาชมสมเด็จเก๊กันนะครับ เห็นสมเด็จแบบนี้เนื้อมวลสารแบบนี้เก๊เลยนะครับ พิมพ์แบบนี้เก๊เลยนะครับ นี่คือพระสมเด็จเก๊ 1,000,000%นะครับ ดูให้ดีๆนะครับ เจอเนื้อพิมพ์แบบนี้ ลักษณะแบบนี้เก๊เลย ก็ดูแม่พิมพ์เก๊ให้ดีนะครับ นี่นะครับ นี่คือพระสมเด็จที่เก๊นะครับ ดูผิวเผิน อย่าไปดูแบบผิวเผินนะ นี่คือพระสมเด็จเก๊นะครับ ดูกันให้ดีๆนะครับ องค์นี้เก๊ 1,000,000% นะครับ นี่คือแม่พิมพ์สมเด็จเก๊นะครับ ก็ดูลักษณะรูปร่างหน้าตาพระสมเด็จเก๊ก็มีลักษณะแบบนี้นะครับ มาดูตัวตัดเลยนะครับ ตัวตัดแบบนี้ก็ยังไม่ใช่นะครับ ที่ตัวตัดแบบนี้ยังไม่ใช่นะครับ ยังเก๊อยู่นะครับ ยังไม่ใช่ นี่แบบนี้พระสมเด็จเก๊เลยนะครับ ดูหลังนะฮะ ข้างหลัง แบบนี้พระเก๊ 1,000,000% นะครับ เห็นไหมฮะว่าผิวอะไรเขาจะทำให้เหมือน แต่ยังไม่เหมือนนะครับ ตัวจริงจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ นี่คือพระสมเด็จเก๊นะครับ เห็นคราบแบบนี้นะครับ คราบเก๊ ทำเก๊ขึ้นมา นี่คือพระสมเด็จเก๊ เห็นแบบนี้เก๊เลยนะครับ นี่คือด้านหลังพระสมเด็จ จำไว้ให้แม่นๆนะครับ สมเด็จเก๊เป็นแบบไหน อย่าไปซื้อราคาที่แพงๆนะครับ ซื้อได้100 200 ซื้อได้นะครับ ซื้อถ้าใส่กรอบก็ซื้อแค่กรอบนะครับ พระเป็นถือว่าเป็นองค์แถมฟรีนะครับ โอเค ซื้อมาศึกษาดูกันเล่นๆได้นะครับ หลักร้อยซื้อได้นะครับ เห็นเนื้อแบบนี้ก็พอซื้อได้ ซื้อมาดูมาอะไรได้ แต่อย่าไปซื้อราคาที่แพงนะครับ ราคาที่แพงๆอย่าไปซื้อเป็นอันขาดนะครับ นี่คือพระสมเด็จที่เก๊ ดูคาบดูอะไรนี่คือคาบแบบเก๊ๆนะครับ คาบพระสมเด็จที่ เก๊ ดูไว้จำให้แม่นๆนะครับคาบเก๊เป็นแบบไหน คาบพระสมเด็จแบบนี้เก๊นะครับเห็นแบบนี้ที่ไหนอย่าไปซื้อเป็นอันขาดนะครับเป็นพระสมเด็จที่เก๊เขาทำขึ้นมานะครับ ก็ให้ดูกันจะชัดๆนะครับ อย่าไปซื้อ ราคาที่มันแพงนะครับ นี่คือพระสมเด็จเก๊นะครับ เห็นไหมครับตัวตัดอะไรก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่คือพระสมเด็จ เก๊ 1,000,000%นะครับก็ให้ดู วรรณะผิว เป็นแบบนี้ เก๊เลยนะครับอย่าได้ไปเช่าไปซื้อราคาที่แพงๆนะครับ ก็ให้รับชมพระสมเด็จเก๊ 1,000,000% นะครับนี่ดูผิวพรรณแบบนี้เก๊เลยครับ